อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ
มันว่าไม่มีภาพเขาเอง
คุณโยม โบสถ์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาส คือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ
อย่างนี้ทำงานไม่ร้อนดิ
อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีกลางกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลยมีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะ
วิดีโอผมทำแค่ภาพคนดูเยอะ ใน YouTube ต้องพิมพ์ว่าอาจารย์หม้อหรือว่าตุ้งมหาชัยเวช
เรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเอง
ก็เข้ามันไม่ได้ต้องพิมพ์เข้าใส่ตรง ใน YouTube ไอ
เรา ก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ
ใน เฟซบุ๊กอาจารย์หม้อ
ส่วนการฝังลูกนิมิตเนี่ยคือเป็นการวางเขตให้รู้ว่าเขตสีมาที่จะใช้ในการทำสังฆกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหน
อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยเลย
นิมิตคือเป็นเครื่องหมายนั่นเองฝังลูกนิมิตคือทำเครื่องหมายให้รู้เพราะว่าจะทำสังฆกรรมต้องทำอยู่ในเขตสีมาซึ่งมีนิมิตเนี่ยเป็นเครื่องหมายก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างโบสถ์อานิสงส์นี้จะทำให้เราเองเกิดภพใดชาติใด
อะไรนี่ไหมคะ
ก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเหมาะแก่การทำความดีสร้างบารมี ศัตรูใดๆทำอันตรายไม่ได้แล้วก็พรั่งพร้อม
ตำเจ
ด้วยสรรพสมบัติทั้งหลาย
น้อย
เพราะว่า
และได้เกิดในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกภพทุกชาติด้วยเป็นบุญใหญ่
รถผมเขาเอาไปวัดป่าม่วงเทแท่นพระทันใจ แล้วรถใหม่ไปถ่ายรูป
มากๆเลยเจริญพร อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ
ปิ้งสองสามไม้ จะไปทานลง
คุณโยม
วัดคลองยางก็30 40 คิวอ่ะ
โบสถ์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน
เทสาราทำไหม
คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วก็รอบโบสถ์รอบอะไรยัง ไอ้รอบโบสถ์กับรอบเมน
ถือเป็นเขตพุทธาวาส
ยังอีก 100 คิวอ่ะ
คือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ย
ทำงานอย่างร้อนๆทานลงรถเลย
ว่า จะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะหรือว่าจะมีพิธีกลางกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์ได้บุญเยอะเลยมีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ ส่วนการฝังลูกนิมิตเนี่ยคือเป็นการวางเขตให้รู้ว่าเขตสีมาที่จะใช้ในการทำสังฆกรรมอยู่ตรงไหน นิมิตคือเป็นเครื่องหมายนั่นเองฝังลูกนิมิตคือทำเครื่องหมายให้รู้เพราะว่าจะทำสังฆกรรมต้องทำอยู่ในเขตสีมาซึ่งมีนิมิตเนี่ยเป็นเครื่องหมายก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างโบสถ์อานิสงส์นี้จะทำให้เราเองเกิดภพใดชาติใดก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเหมาะแก่การทำความดีสร้างบารมี ศัตรูใดๆทำอันตรายไม่ได้แล้วก็พรั่งพร้อมด้วยสรรพสมบัติทั้งหลาย